สวัสดีครับ จากเต็นท์รถ โอ๊ด-อาร์ต โฮมคาร์นะครับวันนี้นะครับทาง โอ๊ด-อาร์ต โฮมคาร์ของเราก็มีรถสวยๆเข้ามาใหม่อีก 1 คันนะครับเป็น Mitsubishi Pajero Sport นะครับตัวเครื่องยนต์ 2.4 GT ขับ 2 นะครับปี 2016 ราคาอยู่ที่ 915,000 บาทนะครับผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ 16,314 บาทเท่านั้น คุณลูกค้าท่านใดนะครับที่กำลังมองหารถครอบครัวแบบ 7 ที่นั่งอยู่นะครับต้องบอกว่าตอนนี้นะครับมีสวยๆเข้ามาแล้วอีก 1 คันนะครับสนใจยังไงก็สามารถเข้ามาดูนะครับหรือโทรเข้ามาสอบถามได้ที่เบอร์ 0818903370 นะครับเป็นเบอร์คุณโอ๊ตหรืออีกหนึ่งเบอร์นะครับเป็นเบอร์ 0860264069 นะครับเป็นเบอร์คุณอาร์ต ก็นะครับสามารถโทรเข้ามาทักหรือนะครับ เข้ามาดูด้วยตนเองได้เลยนะครับที่เต็นท์รถ โอ๊ด-อาร์ต โฮมคาร์ของเราก็เดี๋ยววันนี้นะครับทางเต็นท์ โอ๊ด-อาร์ต โฮมคาร์ของเราจะพาไปยนต์โฉมหน้านะครับเจ้าปาเจโร่นะครับตัว 2.4 GT ขับ 2 ปี 2016 คันนี้กันว่ามีออปชั่นฟังก์ชันอะไรบ้างนะครับเริ่มจากตัวด้านหน้านะครับตัวด้านหน้านะครับชุดกระจังหน้านะครับตัวแบบมาให้เป็นแบบโครเมียมนะครับตัวนี้ตกแต่งดีไซน์นะครับเป็นแบบตัวนะครับชุดแบบ Dynamic Shield นะครับยาวตัดรับไปตัวชุดโคมไฟหน้าก็จะเป็นโคมไฟหน้าเลนส์โปรเจคเตอร์นะครับแบบ Bi LED มาพร้อมกับตัวชุดไฟ Daylight คู่หน้านะครับแล้วถัดลงมาด้านล่างก็จะมีในส่วนของตัวไฟตัดหมอกคู่หน้ามาให้ ต้องบอกว่านะครับเจ้าตัว ปาเจโร่ตัวขับ 2 คันนี้เนี่ยจะไม่มีระบบในส่วนของตัวโซน่ารอบคันนะครับจะมีแค่ระบบเซ็นเซอร์ช่วยถอยจอดด้านหลังเท่านั้นนะครับแล้วก็กล้อง 360 องศาก็จะไม่มีนะครับต่อมานะครับด้านข้างล้อนะครับตัวนี้ก็จะเป็นล้อแม็กอัลลอยขนาดขอบ 18 นิ้วนะครับตัวนี้เนี่ยต้องบอกก่อนว่าเจ้าของเดิมนะครับไปเปลี่ยนล้อแม็กนะครับเป็นลายของตัวขับ 4 มานะครับถ้าเป็นตัวขับ 2 เดิมๆนะครับจะเป็นลายล้อแม็กสีออกเทาๆนะครับ แล้วก็ช่วงล่างนะครับต้องบอกว่าสะอาดเอี่ยมมากๆนะครับ แล้วก็เถิบมานะครับในส่วนของตัวกระจกมองข้างนะครับตัวนี้นะครับจะเป็นแบบโครเมียมที่สำคัญปรับพับด้วยระบบไฟฟ้ามาพร้อมกับตัวชุดไฟเลี้ยวด้านข้างนะครับ แล้วก็มือเปิดประตูนะครับจะเป็นโครเมียมทั้ง 4 บานนะครับมาพร้อมกับระบบนะครับเปิดประตูแบบอัจฉริยะนะครับด้วยระบบนะครับ Keyless Smart Entry สามารถล็อกรถปลดล็อกรถผ่านตัวชุดมือเปิดประตูได้เลยนะครับแล้วก็บันไดข้างจะเป็นสีนะครับบรอนซ์เงินนะครับราวหลังคาก็จะเป็นสีบรอนซ์เงินเช่นเดียวกันนะครับ ต่อมานะครับด้านหลังนะครับ ก็ด้านบนจะเป็นในส่วนตัวชุดสปอยเลอร์หลังนะครับ เป็นสีเดียวกับตัวรถแล้วก็นะครับมีการปัดน้ำฝนหลังพร้อมระบบไล่ฝ้านะครับแล้วก็จะมีไฟเบรกดวงที่3นะครับติดอยู่ภายในนะครับชุดบริเวณกระจกด้านหลังนะครับ ไฟท้ายก็จะเป็นแบบ LED นะครับมาพร้อมกับตัวชุดไฟหรี่แบบสเปกตรัมนะครับคิ้วนะครับฝากระโปรงท้ายนะครับตัวออกแบบมาให้เป็นแบบโครเมียมนะครับดูสวยเลยแล้วก็เสริมด้วยระบบความปลอดภัยนะครับชุดกล้องมองหลังแล้วก็อย่างที่ผมแจ้งไปก็จะมีเซ็นเซอร์กะระยะถอยจอดนะครับให้ทั้งหมด4จุด ถ้าเป็นตัวขับ2จะเป็นแบบนี้มาจากโรงงานนะครับ ก็ต้องบอกว่าสวยๆเลยอีก1คันนะครับสนใจยังไงนะครับก็สามารถเข้ามาดูได้เลยนะครับที่เต็นท์รถ โอ๊ด-อาร์ต โฮมคาร์ของเราเต็นท์ของเราตั้งอยู่บนเส้นถนนสุขุมวิทเลยแยกอ่างศิลามา400 เมตรนะครับขาเข้าบางแสนติดอยู่กับศูนย์โชว์รูมฟอร์ดครับ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนตัวภายในหน้าห้องเครื่องยนต์กันนะครับตามมาเลยครับ ก็ช่วงนี้นะครับคุณลูกค้าท่านใดนะครับที่ออกรถกับทางเต็นท์ โอ๊ด-อาร์ต โฮมคาร์ของเรานะครับของเราก็ยังคงมีโปรโมชั่นดีๆให้ไม่ว่าจะเป็นฟรีค่าจัดค่าโอนรับประกันกล่องเครื่องเกียร์นะครับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเติมน้ำมันเชื้อเพลิงให้เต็มถังนะครับแล้วก็มีของแถมอื่นๆอีกมากมายต่อมาครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนตัวภายในหน้าห้องเครื่องยนต์ของตัวเจ้า Mitsubishi Pajero นะครับตัว 2.4 นะครับ GT ขับ 2 คันนี้กันนะครับหน้าห้องเครื่องยนต์นะครับต้องบอกว่าดูกว้างดูสะอาดเอี่ยมเลี่ยมเลยนะครับตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซล 2.4 ลิตร หรือเครื่อง 2,400 ซีซีนั่นเองนะครับเป็นเครื่องยนต์ 4 สูบแถวเรียง DOHC 16 วาล์วนะครับตัว MIVEC นะครับ VG Turbo Intercooler ให้แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 181 แรงม้านะครับที่ประมาณ 3,500 รอบต่อนาทีครับแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 430 นิวตันเมตรที่ประมาณ 2,500 รอบต่อนาทีนะครับมาพร้อมกับระบบเกียร์อัตโนมัติแบบ 8 สปีด ต้องบอกว่าแรงเลยทีเดียวรถคันนี้นะครับต้องบอกเลยว่าน็อตฝากระโปรงหน้าเดิมๆไม่มีรอยขยับไม่มีรอยขันนะครับ ตัวนะครับในส่วนของตัวคานหน้านะครับซีลหน้าเดิมๆนะครับ ต้องบอกว่าสวยมากๆสนใจยังไงนะครับสามารถเข้ามาดูได้เลยนะครับ ต่อมาครับเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตัวภายในนะครับห้องผู้โดยสารกัน คันนี้นะครับภายในห้องผู้โดยสารเนี่ยถูกตกแต่งด้วยโทนสีดำนะครับแบบ piano black ตัดกับลายคอนโซลนะครับสีบรอนซ์เงินนะครับ เห็นไหมครับ ต้องบอกว่าดูสวยเลยทีเดียวนะครับ เบาะนะครับคู่หน้านะครับปรับไฟฟ้า นะครับแล้วก็พวงมาลัยนะครับเป็นพวงมาลัยแบบ multifunction มีปุ่มนะครับควบคุมเครื่องเสียงที่บนพวงมาลัยนะครับมีปุ่ม cruise control สามารถล็อกความเร็วนะครับ พร้อมกับปุ่ม Paddle Shift สามารถปรับเพิ่มเกียร์ลดเกียร์นะครับผ่านตัวชุดพวงมาลัยแบบ multifunction ได้นะครับต่อมาครับที่บริเวณคอนโซลฝั่งด้านขวามือผมก็จะมีปุ่มนะครับกดสตาร์ทเครื่องยนต์เป็นแบบปุ่ม Push Start แล้วนะครับพับกระจกแบบไฟฟ้านะครับมีระบบป้องกันการลื่นไถลนะครับแบบ VSC นะครับแล้วก็เป็นระบบโซน่าก็คือเซ็นเซอร์กะระยะถอยด้านหลังนะครับตัวนี้จะต่างจากตัวขับ4ก็คือมีตัวระบบเซ็นเซอร์รอบคันนั่นเองนะครับแล้วก็ไม่มีในส่วนของตัวกล้อง 360 องศาแบบ Bird Eye View นะครับสำหรับตัวขับ2เนาะแล้วก็ในส่วนของตัวนะครับเซ็นเซอร์นะครับ ในเรื่องของตัวเซ็นเซอร์กะระยะนะครับตัวแบบหน้าตรงนะครับตัวนี้ก็จะมีให้นะครับแล้วก็ในส่วนของตัวสวิตช์กระจกประตูก็จะเป็นนะครับกระจกประตูไฟฟ้า4บานนะครับ ภายในด้านข้างนะครับก็จะเป็นหุ้มหนังดำตัดกับในส่วนของตัวลายแบบโครเมียมหรือแบบสีบรอนซ์เงินเลยนะครับดูสวยๆนะครับอ่ะต่อมาครับเราไปดูภายในกัน ภายในนะครับคันนี้เนี่ยต้องบอกว่า ดูเลี่ยมๆเลยนะครับดูสะอาดเอี่ยมเลี่ยมมาก นะครับ ก็คุณลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจนะครับ ก็สามารถนะครับแวะเข้ามาดูได้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวผมให้ดูนะครับไปรอบๆก่อนนะครับ ว่าภายในนะครับดูสะอาดเอี่ยมเลี่ยมเลยนะครับ คันนี้นะครับวิ่งเพียงแค่ 52,360 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับต้องบอกว่าวิ่งน้อยมากๆนะครับ นะครับ คันนี้วิ่งน้อยจริงๆวิ่ง 52,360 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวออปชันฟังก์ชันมีอะไรเรามาดูกันนะครับอันนี้ผมเริ่มเลยนะก็จะมีในส่วนของตัวภายในนะครับบริเวณคอนโซลกลางนะครับด้านบนก็จะเป็นในส่วนของตัวชุดจอนะครับผมทัชสกรีนขนาด 7 นิ้วนะครับมาพร้อมระบบนำทางแบบ Navigator นะครับและที่สำคัญรองรับเครื่องเล่นนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวเครื่องเล่นนะครับ DVD CD นะครับ MP3 FM AM นะครับพวกนี้ก็ยังคงรองรับนะครับและที่สำคัญมาพร้อมกับตัวชุด นะครับจอนะครับ DVD ขนาด 9 นิ้วด้านหลังนะครับตัวนี้ ติดตั้งเดิมๆมาจากโรงงาน นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าตัวนี้รองรับเครื่องเล่นอะไรบ้าง นะครับ ตัวนี้นะครับรองรับเครื่องเล่นในส่วนของตัวนะครับ DVD CD นะครับเชื่อมต่อบลูทูธนะครับมีช่องเสียบ USB iPod SD card นะครับมาให้นะครับเดี๋ยวเราไปลองฟังเครื่องเสียงดูนะ ในส่วนตัวคลื่นวิทยุ FM นะครับตัวนี้ก็สามารถเพิ่มเสียง นะครับลดเสียงผ่านตัวชุดพวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชันได้ คือตอนนี้ใช้งานได้จริงเห็นไหมฮะผมเปิดใช้งานได้จริง นะครับ แล้วก็นะครับต่อมานะครับ ตัวนี้ยังมีกล้องนะครับถอยต่อลิงก์กับตัวชุดหน้าจอด้วยนะครับ เห็นไหมครับ ภาพสวยๆคมชัดเลยนะครับ ข้อแตกต่างของตัวขับ 2 กับตัวขับ 4 นะครับ ในส่วนตัวออปชันตัวนี้ก็นอกเหนือจากนะครับระบบโซน่ารอบคันแล้วกล้อง 360 องศารอบคันแล้ว รวมไปถึงในส่วนของตัวระบบเซ็นเซอร์ตรวจจับมุมอับที่อยู่ตรงบริเวณข้างกระจกนะครับ ตัวนี้จะไม่มีนะ ถ้ามีมันจะมีเซ็นเซอร์อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็นะครับต่อมาระบบปรับอากาศตัวนี้นะครับก็จะเป็น Air Auto แยกปรับอุณหภูมิซ้ายขวาอย่างอิสระครับ แล้วก็ที่สำคัญมีในส่วนของตัว สวิตช์ควบคุมพัดลมด้านหลังนะครับ ตัวนี้ นะครับ เกียร์ก็เป็นเกียร์อัตโนมัติแบบ 8 สปีดอย่างที่ผมแจ้งไปนะครับ แล้วก็มีระบบเบรกมือไฟฟ้านะครับ ภายในบริเวณคอนโซลกลางนะครับ ก็จะเป็นนะครับหนังดำๆนะครับ ตัดกับในส่วนของตัวชุดนะครับ ลายนะครับ ต้องบอกว่าลายเหมือนลายอลูมิเนียมเลยนะครับ เป็นสีบอลเงินนะครับ มีช่องวางแก้วน้ำนะครับ และที่สำคัญนะครับ มีช่องนะครับ U-box กลางนะครับ เรามาดูกันนะครับ มีชุดนะครับ หูลำโพงให้นะครับ ครบเลยนะครับพร้อมกับตัวชุด รีโมทควบคุมในส่วนของตัวจอด้านหลังนะครับ คุณลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับ ก็สามารถนะครับ เข้ามาดูนะครับ หรือ เข้ามานะครับ มองหารถบ้านๆแบบนี้นะครับ ต้องบอกว่าต้องมาดูด้วยตนเอง หรือจะดูจากทางที่ผมรีวิวไปก็ได้เลยนะครับ ก็ต้องบอกว่าออปชั่นนะครับ ก็แตกต่างจากตัวในส่วนของตัวขับ 4 นิดหน่อยนะครับ แต่ระบบในส่วนตัวรักษาความปลอดภัยมีครบหมด ไม่ว่าจะเป็นระบบเบรก ABS กระจายแรงเบรก EBD นะครับ ในส่วนของตัวนะครับถุงลม Airbag มีให้ครบคันนะครับ ด้านบนหลังคาก็มีนะครับ ช่องใส่แว่นตานะครับ มีไฟเก๋งนะครับ อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ เปิดใช้งานได้ตามปกติครับ ม่านบังแดดนะครับ เปิดปิดอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ ทั้งฝั่งด้านซ้ายแล้วก็ฝั่งด้านขวามือผมเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตัวด้านหลังกันนะครับ ตามผมมาเลยครับ ในส่วนของตัวด้านหลังนะครับเบาะที่นั่งแถว2นะครับตัวนี้นะครับต้องบอกว่ายังตึงๆสภาพใหม่เอี่ยมเลี่ยมอยู่เลยนะครับพื้นที่นะครับต้องบอกว่ากว้างๆเหลือๆเลยนะครับเบาะแถว2สามารถแยกปรับพับนะครับระหว่าง 60-40 ได้นะครับเดี๋ยวผมปรับให้ดู นี่นะครับแยกปรับพับระหว่าง 40 กับ 60 ฝั่งด้านนู้นนะครับแล้วก็ด้านหลังสามารถปรับพับราบได้เลยนะครับ และที่สำคัญระบบปรับอากาศสามารถแยกปรับระหว่างตอนหน้ากับตอนหลังนะครับมาให้คือพูดง่ายๆว่าผู้นั่งนะครับผู้โดยสารแถว2แถว3เนี่ยเย็นทั่วถึงแน่นอนแล้วก็มีจอนะครับ DVD ขนาด9นิ้วมาให้เดิมๆจากโรงงานนะครับ ออปชั่นฟังก์ชันเพียบนะครับคุณลูกค้าท่านใดสนใจยังไงนะครับสามารถโทรเข้ามาได้เลยนะครับที่เบอร์ 0818903370 นะครับเป็นเบอร์คุณโอ๊ตแล้วก็อีกเบอร์หนึ่งนะครับเป็นเบอร์ 0860264069 เป็นเบอร์คุณอาร์ตครับ ต่อมาครับในส่วนของตัวด้านหลังนะครับดูดิครับพื้นที่กว้างๆนะครับ ที่นั่งแถว3ก็ยังมีช่องวางแก้วน้ำให้นะครับ เดี๋ยวเรามาพับเบาะด้านหลังดูกัน นะครับ นี่ครับดึงพับเบาะด้านหลัง นี่นะครับสามารถปรับพับเบาะ นะครับให้อยู่ในแนวราบได้เลยนะครับ ต้องบอกว่าพื้นที่กว้างๆมากๆคุณลูกค้าท่านใดนะครับที่ต้องการวางของสัมภาระก็สามารถวางได้แบบเหลือๆเลยนะครับ หรือมีลูกเล็กเด็กแดงนะครับต้องการจะปูเสื่อนอนก็สามารถปูได้เลยนะครับ ก็รถของเรานะครับการันตีให้นะครับเป็นรถบ้านแท้ไมล์แท้นะครับสามารถตรวจสอบได้สนใจยังไงสะกิดเข้ามานะครับไม่ว่าจะเป็นเบอร์โทรนะครับหรือเข้ามาดูได้ด้วยตนเองนะครับที่เต็นท์รถของเรานะครับ ก็ก่อนจบคลิปรีวิวคลิปนี้นะครับผมขออนุญาตฝากนะครับเจ้า Mitsubishi Pajero Sport ตัวเครื่องยนต์ 2.4 GT ขับ 2 คันนี้ไว้ให้คุณลูกค้าพิจารณาอีก1คันนะครับก็ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ